สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC แฟนคลับหนุ่มหนองแหน Channel สู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มื้อนี้หลังจากเฮาบ่ได้ลงคลิปมาโดนเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมมีแนวสิพาพี่น้องเฮ็ด ผมซื้อบีดีงัวครับ มาต้ม นี่ครับ เดี๋ยวผมสิมาพาพี่น้องไปต้มนะครับว่าเฮ็ดจั่งใดแหน่ เดี๋ยวก่อนสิไปต้มผมสิบอกแนวที่เตรียมไว้ครับผม อันนี้กรวดน้ำไว้แต่ใส่ดีนะครับ ตอนที่ต้มแล้ว ตอนมันเย็นนะครับเนาะ แล้วก็ส่วนผสมคือ นี่ครับผม น้ำปลาเพียวๆ อย่างเดียว ทิพรสเท่านั้น นัวครับผม เราใส่บีพกหนึ่งนี่ ใส่น้ำปลาประมาณครึ่งขวด เพราะว่าเพิ่นว่าตามที่สูตรผู้เฒ่าว่านะครับเนาะ บีสองพกใส่น้ำปลาขวดนี่ขวดหนึ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดกันเลยครับ เตรียมกันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง บีผมเอาแช่ช่องฟรีซเนาะครับ มันก็จะเป็นน้ำแข็งแหน่จักหน่อย นี่ เขียวลืมเลยครับบัดนี้ เอ้ย เขียวอย่างจัง โอ้ เดี๋ยวสิเอาบีน้ำปลาใส่เนาะครับเนาะ เอาใส่นี่ เอาใส่นี่ใส่ก่อน เทออก อันนี้เอาไว้ถ้าไปปิ้ง โปกครับ โปกเอาไว้ถ้าปิ้ง บัดนี้เฮาก็ อันนี้สิใส่แปะหมดพุ้นละครับ ใส่เครื่องขวดก็สิเกือบหมด เครื่องขวด ใส่เลยครับ บีบใส่ผสมครับผม สูตรเด็ดครับ สูตรเด็ด เฮ็ดไว้ครับพี่น้อง ไว้แต่ใส่ลาบ ใส่ก้อย ใส่แจ่ว ไปซั่นล่ะครับ สำหรับผู้ใดมักขมๆ นะครับเนาะ ครับ นี่แหละครับ ซื้อน้องพรมา มันบ่คัก มันบ่ขมคัก มันต้องสูตรนี้แหละครับ เอา ใส่หมดเลย หมดแล้วครับพี่น้อง ซื้อน้องพรมา มันบ่คัก นี่แหละของแท้ครับพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวมาตั้งเตากันเลยครับ ครับ เตาเตรียมไว้แล้วเตากระป๋อง เอาว่าต้มนี่นะครับ นี่ครับ คนคนคนให้มันเข้ากันครับ เก็บไว้สูตรนี้นี่เก็บไว้ได้เป็น ปีครับ กันบ่หมดก่อน อย่าไปตักสดแบบนี้เลยครับบ่ ขมตายบ่เอาเรื่องเลยครับเนี่ย สูตรนี้ คนให้มันเข้ากันครับผม เอาละลายแล้ว เดี๋ยวรอสักพักก่อนครับให้มันเดือดจักหน่อยแล้วก็สิเฮาก็สิ ปรุงหม้อครับผม ให้รอให้มันเย็นจังค่อยมากรอกเนาะครับเนาะ โอเคครับพี่น้อง นั่นไหนครับ ปล่อยหม้อไปจังซี่ซะก่อนครับบัดนี้ เดี๋ยวเฮามาเบิ่ง พุ่นละครับตอนกรอกเดี๋ยวครับผม รอสักครู่ครับ ครับผมเฮาก็ต้มไปเรื่อยๆนี่ครับกำลังสิเดือดแล้วครับ ให้มันฮ้อนๆจักหน่อยก่อนครับ ให้มันฟด จักหน่อยก็สิดับแล้วครับ ก็สิรอมันเย็นบัดนี้ ถ้าเบิ่งสิได้จักขวดครับขวดน้ำ ครับผม หลังจากที่ต้มเดือดแล้วนะครับเนาะอันนี้ครับผมก็พักไว้ ผมพักไว้เย็นแล้วครับ บาดนี้ที่แรกว่า สิใส่ขวดอันนี้ครับผม พอดีอันน้ำปลาหมดพอดีก็เลยว่า ลองสิเอาใส่อันนี้ผมแกะฝาออกแล้วครับ แกะฝาแล้วเดี๋ยวฝาใส่ไปเนี่ย ผมจะว่าเดี๋ยวฝาใส่ผมสิกรอกใส่ขวดดี แทนครับพอดีครับ มันมีจุกเป็นจุกน้ำปลาพอดีนะครับก็เลยเดี๋ยวใส่นี่ เดี๋ยวมาเข้ามากรอกกันครับผม ไหนวะเนาะ ตุ๊บ ใส่น้ำปลาไปเครื่องขวดครับครับดีนะครับ เรื่องได้เต็มขวดนี่พอดีปะ บ่น่าเต็มครับพี่น้อง เกือบครึ่งแล้ว สูสี สูสี เฮ้ย ใส่แก้วอันนี้บ่มีกรวยครับผม ตามที่จริงก็มีกรวยก็ง่ายเลยครับ เทใส่หนึ่งเลย เกือบเต็มขวดครับพี่น้อง โอ้ พอดีครับ พอดีครับ โอ้ คักบัดนี้ พอดีครับพี่น้อง ต้มดีครับ สูตรเด็ดครับผม นี่แหละ เอาไปไว้แต่ต้ม เป็นถนอมอาหารเนาะครับเนาะ ต้มดีไว้แต่ใส่แจ่ว ใส่ลาบ ใส่ก้อย ใส่ต้มไปซะนะครับ ผู้ใดสำหรับคนมักขมเนาะครับเนาะ ครับผม กะมื้อนี้ผมกะพาพี่น้องมาต้มดีนะครับเนาะ สำหรับผู้ใดมักเบิ่งคลิปนี้แล้ว ถ้าผู้ใดมัก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับเนาะ กดทั้งหมด เพื่อสิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆ เนาะครับเนาะ ของชีวิต การใช้ชีวิตในต่างแดนของผมเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่มีหยังหลายครับผม ผมมาขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ